สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้มาติดตามตัวเลขกับหลายอาจารย์หลายสำนักค่ะ ใบนี้ป้าม่วงนะคะสามตัวมีเก้าสามห้าสองห้าแปดสองตัวห้าแปดหกสามห้าสามเจ็ดสามค่ะ ต่อมาแอดหลวงพระบางนะคะให้เด่นสี่สองตัวสี่สองสี่เก้าเก้าสองเก้าหกสี่หกสองหกสามตัวหกสี่สองเก้าสี่สองเก้าสี่หกเก้าสองหกค่ะ ส่วนใบนี้งวดที่ผ่านมาเข้าห้าแปดศูนย์กับห้าศูนย์นะคะงวดนี้บนให้สามตัวหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสี่เก้าเจ็ดสี่เก้าสองตัวสี่เจ็ดสี่เก้าเน้นสี่เก้าล่างสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าเน้นสามแปดค่ะ ต่อมาเป็นสองตัวบนนะคะงวดที่ผ่านมาเข้าศูนย์ห้าค่ะ งวดนี้มีหนึ่งเก้าสี่หกห้าห้าแปดสองหนึ่งสองสี่เก้าแปดห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าสองสี่หนึ่งหกห้าสองหนึ่งเจ็ดสองหกสี่สี่หนึ่งแปดห้าสี่เจ็ดสองค่ะ ต่อมาเป็นสองตัวบนล่างเลขลับกองฉลากนะคะ มีสองสามสองห้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งแปดเจ็ดแปดเก้าค่ะ ต่อมาเลขหลุดวงในนะคะมีศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์เก้าเก้าหนึ่งเก้าสี่ค่ะ ต่อมาสองตัวบนล่างคนชอบซื้อหวยนะคะมีแปดห้าแปดสามเจ็ดหกเก้าหกสี่หนึ่งเก้าหนึ่งค่ะ ต่อมาเป็นเลขร้านทองนะคะให้เด่นหนึ่งสองตัวหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งหกเจ็ดห้าเจ็ดหกค่ะ ต่อมาคนคอนถมนะคะบนให้วิ่งเจ็ดสามตัวมีเก้าเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดสี่สองตัวเจ็ดห้าเจ็ดสี่ล่างวิ่งหกสองตัวสามหกสี่หกห้าหกเก้าหกค่ะ ต่อมาเป็นชุดแก้ไขของอาจารย์ดนุพรนะคะ วิ่งบนให้เด่นหนึ่งเด่นเจ็ดสองตัวหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเก้าหกเก้า สามตัวสี่หนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าสี่เจ็ดเก้าสี่ศูนย์เจ็ดหกศูนย์เก้าล่างหกสามแปดสามสามศูนย์ค่ะ ต่อมาเป็นเลขวิ่งบนล่างคนโคราชนะคะให้เด่นศูนย์เด่นหนึ่งค่ะ ต่อมาแอสซันนะคะสามตัวมีสี่เก้าหนึ่งแปดเก้าหนึ่งสี่หนึ่งแปดแปดสี่เจ็ดเจ็ดเก้าสี่แปดเก้าสี่เบิ้ลสี่สี่หนึ่งสี่สี่เจ็ดแปดสี่สี่ สองตัวสี่หนึ่งสี่เจ็ดสี่แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเก้าหนึ่งเก้าสี่ล่างหกสามแปดสามแปดห้าเก้าสามค่ะ ต่อมาเป็นเลขสี่ชุดจากหกสูตรนะคะมีหนึ่งห้าสี่แปดสี่เก้าห้าเก้าค่ะ ต่อมาเป็นเลขวิ่งยอดเฮงนะคะงวดที่ผ่านมาเข้าแปดค่ะงวดนี้ให้เด่นหกเด่นเจ็ดเด่นเก้าค่ะ ต่อมาเป็นสองตัวบนล่างแอปพัดนะคะ ให้เด่นหนึ่งเด่นห้าเด่นสองสองตัวสองหนึ่งสองเก้าห้าสี่สองห้าสามห้าเจ็ดห้าหนึ่งห้าหนึ่งเก้าหนึ่งหกสองเจ็ดสองหกเจ็ดสามสามเก้าสามหกสามแปดกันหนึ่งหนึ่งสองสองห้าห้าหกหกค่ะ ต่อมาเป็นเลขล่างสิบอาจารย์ที่ชนกันนะคะได้หกสามค่ะ ต่อมาแอนดอกคูณนะคะให้วิ่งสามกับห้า สองตัวสองสามห้าสามศูนย์สามสามสามเก้าสามห้าแปดสามตัวสองสองสามสามห้าแปดค่ะ ส่วนแบบนี้เป็นเลขวิ่งบนนะคะงวดนี้ให้เด่นหนึ่งเด่นสามเด่นห้าค่ะ ขอบคุณทุกอาจารย์ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ